น้องกาละแม่เก็บตก น้อง
สวัสดีค่ะได้เวลาผสมข่าวเบาเขย่าข่าวแปลกกับกาละแมและเก็บตกกันแล้วนะคะข่าวแรกวันนี้รถบัสคันใหญ่ยักษ์ขนาดนี้แต่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต อ้าวนี่เห็นรถบัสหน้าตาก็ปกติดีขึ้นรถก่อนเถอะค่ะคุณก็จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดย่อมๆเลยนะจ๊ะอ่ะอยากได้อะไรล่ะสบู่ผงซักฟอกยาสีฟันมีขายหมดเป็นรถของพี่พุทธค่ะพ่อค้าชาวบุรีรัมย์บอกนี่ซื้อรถบัสมือสองมามันเลาะบอกเบาะเบอร์ออกหมดแล้วก็มาวางนะเป็นหมวดหมู่ของเขิงนะมีหมดเลยเห็นไหมทีวงทีวีติดพัดลมกันเข้าไปให้บริการลูกค้าก็เร่จอดขายตามตลาดนัดบ้างอะไรบ้างไม่ต้องเสียค่าเช่าตึกด้วยอะไรด้วยเออเห็นไหมมันเรอค่าตรงนี้ต่อด้วยขนมปังรสพระธรรมอ้าวพระธรรมจริงๆดู อ้าวเห็นไหมนั่นนะโอ้โหคลึงกันใหญ่เลยคลึงแป้งตีไข่อบขนมปังกันอย่างคล่องแคล่วเป็นพระสงฆ์ที่วัดโพธิญาณเมืองพิษณุโลกจ้ายามว่างยามบ่ายอบขนมปังยี่ห้อรสพระธรรมอ้าวเห็นไหมเห็นบอกไหมรสพระธรรมจริงๆทำเองขายเองขายกับญาติโยมที่มาวัดบางคนก็ซื้อไปกินเองบ้างนะบางคนก็ซื้อไปให้ปลากินบ้างอย่างนี้ท่านเจ้าอาวาสบอกเลยบอกว่าที่ทำเนี่ยไม่อะไรรู้ไหมร้านค้าที่เคยส่งมาส่งบ้างไม่ส่งบ้างอ้าวพระก็เลยบอกกันพระต้องทำเองแล้วล่ะขายถูกๆค่ะกำนุ้ยกำไรก็เก็บไว้เป็นทุนสร้างเมรุหลังใหม่นั่นเองค่ะ พระธรรมจริงๆใครคิดเก่งมากเลยปิดท้ายที่แม่ฮ่องสอนค่ะเขาบอกตำรวจที่นั่นนะสนิทสนิทกับชาวบ้านสนิทขนาดไหนชม
ตาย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 ต้องเอาน้องช้างมาฉุดเลยนะจ๊ะ ก็โรงพักเสาหินที่แม่เสรียงนี่นะสิคะ เส้นทางสุดแสนจะออฟโรด หน้าฝนยิ่งแล้วใหญ่ มีน้องควายมามองค้อนรถตำรวจอีกต่างหาก พอมาถึงโรงพักตายและไม่ได้จัดฉากใช่ไหมคะเนี่ย เจอตำรวจซิ่งอะซองให้ฟังด้วย หนิดหนมขนาดไหน ฟังให้ดีนะเจ้าค่ะ
เสาหินเดือดร้อนต้องการไฟฟ้าถนนค่ะสมัครเป็นเมียตำรวจค่ะ เมียน้อยนะคะ เมียน้อยนะคะเมียน้อยนะคะ
รุ่นนี้สมัครเป็นเมียน้อยตำรวจบอกกลับไปหาเมียหลวงที่บ้านน่าจะ work กว่าโอ้โห แหมจริงๆเลยคำถามวันนี้คนตาไวต้องตอบได้ทีวีบนรถบัสซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเห็นใช่ไหมอยากจะถามว่าเปิดมิวสิกวิดีโอของใครอยู่อุ้ยเห็นจะๆเลยอ่ะอ่ะตอบกันเข้ามานะจ๊ะหมดเวลาของกาละแมและเก็บตกแล้วลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
One and two and three, four. Ooh, game over, game over.
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
เก็บตกจบแล้วค่ะ